คลิปนี้สนับสนุนโดย Toyota Hilux Champ รถกระบะท้ายเรียบที่ตอบโจทย์การใช้งานและธุรกิจได้หลากหลาย พร้อมสร้างทุกโอกาสของคุณให้เป็นไปได้ รวมแฟรนไชส์ดาวรุ่งดาวร่วงในปี 2569 รู้ก่อนลงทุนลดความเสี่ยงก่อนเจ๊ง ข้อมูลจาก ThaiFranchiseCenter ระบุว่ามูลค่าธุรกิจแฟรนไชส์ไทยในปี 2568 นั้นอยู่ที่ 300,000 ล้านบาท โดยมีอัตราการเติบโตเฉลี่ย 15-20% ต่อปี มีจำนวนธุรกิจแฟรนไชส์ในไทยทั้งสิ้น 685 แบรนด์ สาขาแฟรนไชส์รวมกันทั้งหมด 168,962 แห่ง แบ่งเป็นกลุ่มอาหารและเบเกอรี่ 222 กิจการ คิดเป็น 32.41% เครื่องดื่มและไอศกรีม 179 กิจการ คิดเป็น 26.13% การศึกษา 106 กิจการ คิดเป็น 15.47% บริการและงานพิมพ์ 80 กิจการ คิดเป็น 11.68% อสังหาและค้าปลีก 50 กิจการ คิดเป็น 7.3% ธุรกิจการแพทย์ 25 กิจการ คิดเป็น 3.63% และโอกาสทางธุรกิจ 23 กิจการ คิดเป็น 3.36% ต้องยอมรับนะครับว่าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาภูมิทัศน์ของธุรกิจแฟรนไชส์ในประเทศไทยนั้นเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน แฟรนไชส์ที่บุกตลาดไทยไม่ใช่แบรนด์จากฝั่งตะวันตกเหมือนเมื่อ 20 ปีก่อน แต่เป็นแฟรนไชส์จากฝั่งตะวันออกโดยเฉพาะจีนและอินโดนีเซียที่ยกทัพเข้ามาอย่างจริงจัง จุดร่วมสำคัญของแฟรนไชส์เหล่านี้คือกลยุทธ์ราคาต่ำเข้าถึงผู้บริโภควงกว้าง ขยายสาขาอย่างรวดเร็วเพื่อยึดพื้นที่ตลาด อาศัย supply chain ขนาดใหญ่และต้นทุนที่ควบคุมได้ดีจากประเทศต้นทาง ผลที่ตามมาไม่ได้สะท้อนแค่จำนวนสาขาที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่สร้างแรงกระเพื่อมต่อเศรษฐกิจไทยในหลายมิติทั้งยอดขาย การจ้างงาน รายได้ในระบบแฟรนไชส์และที่สำคัญคือการเข้ามาแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดโดยตรงจากผู้ประกอบการท้องถิ่นไทย ในระยะสั้นผู้บริโภคอาจได้ประโยชน์จากราคาที่ถูกลง และตัวเลือกที่มากขึ้น แต่ในระยะยาวนั้นแรงกดดันจะตกอยู่กับผู้ประกอบการไทยที่ต้องเผชิญกับการแข่งขันด้านราคาต้นทุนที่สูงขึ้น และความเร็วในการขยายสาขาที่ไม่เท่ากัน สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือแฟรนไชส์จากฝั่งตะวันออกจำนวนมากยอมลด margin ต่อหน่วยเพื่อแลกกับการขยายตลาดและข้อมูลผู้บริโภคในระยะยาว ซึ่งเป็นเกมที่ผู้เล่นรายเล็กหรือรายกลางในประเทศนั้นตามได้ยาก นี่จึงไม่ใช่แค่การแข่งขันระหว่างแบรนด์กับแบรนด์ แต่คือการแข่งขันระหว่างระบบธุรกิจกับระบบธุรกิจ ระหว่างผู้ที่มีเงินทุนเทคโนโลยี supply chain และประสบการณ์ในการขยายแฟรนไชส์ในระดับภูมิภาค กับผู้ประกอบการท้องถิ่นไทยที่ต้องพึ่งพาทรัพยากรที่จำกัดกว่าคำถามสำคัญจึงไม่ใช่ว่าแฟรนไชส์ต่างชาตินั้นจะเข้ามาอีกมากแค่ไหน แต่คือผู้ประกอบการไทยนั้นจะปรับตัวได้เร็วพอหรือไม่ ผม X ในรายการ ThaiFranchise Today จะเล่าให้ฟัง คาดการณ์ปี 2569 นั้นแนวโน้มธุรกิจแฟรนไชส์ในไทยนั้นจะถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยรอบด้านทั้งสภาพเศรษฐกิจที่ยังฟื้นตัวไม่เต็มที่ ต้นทุนแรงงานและวัตถุดิบที่สูงขึ้น เทคโนโลยีดิจิทัลที่เข้ามาเปลี่ยนโครงสร้างการดำเนินงาน รวมถึงพฤติกรรมผู้บริโภคที่ตัดสินใจเร็ว แต่ความภักดีต่อแบรนด์นั้นน้อยลง ดังนั้นแฟรนไชส์ที่เติบโตได้ไม่ใช่เพียงธุรกิจยอดนิยมในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ต้องเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ได้ชัดเจนใน 3 แกนหลักคือ 1. ความจำเป็น necessity ใช้ซ้ำซื้อซ้ำทานซ้ำได้จริงในชีวิตประจำวัน 2. ความสะดวก convenience เข้าถึงง่ายใช้เวลาน้อยและคุ้มค่า 3. ไลฟ์สไตล์ใหม่ New Lifestyle ที่สอดรับกับผู้บริโภคยุคเมือง ยุค Delivery และยุคดิจิทัล ที่น่าสนใจคือ Franchise ที่มีแนวโน้มเติบโตในปี 2569 นั้น มักเป็นธุรกิจที่ยอดซื้อเฉลี่ยต่อบิลไม่สูง แต่ชดเชยด้วยความถี่ในการใช้บริการ เช่น อาหาร เครื่องดื่ม ร้านสะดวกซื้อ บริการซ่อมบำรุง และธุรกิจบริการใกล้บ้าน ขณะเดียวกันผู้ลงทุนเริ่มให้ความสำคัญกับโมเดล Franchise ที่ใช้เงินลงทุนต่ำคืนทุนเร็วและขยายซ้ำได้ มากกว่าการไล่ล่าตามแบรนด์ดังแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะในสภาวะต้นทุนสูงความเสี่ยงที่แท้จริงไม่ใช่ขายไม่ได้ แต่คือบริหารต้นทุนไม่อยู่ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือบทบาทของเทคโนโลยี Franchise ที่มีระบบหลังบ้านแข็งแรง ใช้ข้อมูลยอดขาย สต็อก และพฤติกรรมลูกค้าในการตัดสินใจ จะได้เปรียบ Franchise ที่ยังพึ่งพาประสบการณ์ล้วนๆอย่างชัดเจน เปิดโผกลุ่มธุรกิจ Franchise ไทยที่มีโอกาสเติบโตปี 2569 1. ธุรกิจอาหารและเบเกอรี่ Food and Bakery Franchise Business ธุรกิจอาหารและเบเกอรี่ในไทยนั้นมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากผู้บริโภคให้ความสำคัญกับอาหารที่มีเอกลักษณ์และสร้างประสบการณ์ไม่ใช่เพียงรสชาติเพียงอย่างเดียว เช่นเบเกอรี่โฮมเมด เมนูฟิวชั่น ของหวานสไตล์เกาหลีญี่ปุ่น หรือคาเฟ่ขนมอบร้านเล็กๆ ที่มีคาแรคเตอร์โดดเด่นจึงสามารถเติบโตได้ดี นอกจากนี้ตลาดเบเกอรี่ยังคงขยายตัวต่อเนื่อง เพราะไม่ใช่เพียงของว่างแต่กลายเป็นอาหารทางเลือก เช่น ขนมปังโฮลวีตขนมเพื่อสุขภาพ หรือเค้กคีโตทำให้ร้านมีโอกาสสร้างฐานลูกค้าให้กว้างขึ้นได้ ในมุมของธุรกิจหากงบลงทุนในการเปิดร้านอาหารขนาดเล็กนั้นต่ำ สามารถดำเนินธุรกิจโดยใช้พนักงานเพียง 1-2 คน และใช้พื้นที่ไม่มากนัก เหมาะกับคนที่ต้องการคืนทุนเร็ว และต้องยอมรับว่าธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มหรือเบเกอรี่นั้นมีความไวรัลสร้างกระแสได้เร็วในโลกโซเชียล โดยเฉพาะร้านที่มีเมนูถ่ายรูปสวยๆ หรือร้านที่มีการออกแบบอันเป็นเอกลักษณ์สามารถดึงดูดลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งแบรนด์ใดนั้นมีระบบการผลิตที่ชัดเจน สูตรอาหารควบคุมง่าย และ SOP เป็นมาตรฐานเดียวกันทุกสาขา จะยิ่งช่วยลดความเสี่ยงในการขยายธุรกิจ และเพิ่มโอกาสให้ Franchise ในกลุ่มอาหารและเบเกอรี่
ตัวอย่างเช่น อู้ฟู่ ลูกชิ้นปลาเยาวราช สเต็กเด็กแนว ฮิปสเตอร์สเต็ก นาเนียสเต็ก ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกากหมู กุยช่ายสวรรค์ ปัญจรส แฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวเรือ กระทะเหล็ก ซูเปอร์สเต็ก ธุรกิจ 5 ดาว มาลุวัฟเฟอร์ เกาเหลาเนื้อธัญรส บันนี่เชค ธงชัยผัดไทย ซูกิชิโคเรียนชาโคกิว ข้าวมันไก่ไหหนาน ซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิด โชกุนสเต็ก ใจแอนลูกชิ้นปลาระเบิด แฟรนไชส์รสเด็ดก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบน ไส้กรอกแม่ไก่ เชสเตอร์
2. ธุรกิจเครื่องดื่มและไอศครีม Beverage and Ice Cream Franchise Business ธุรกิจเครื่องดื่มและไอศครีมในประเทศไทยนั้นยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ แม้การแข่งขันจะอยู่ในระดับที่สูง แต่เป็นตลาดที่มีจุดแข็งสำคัญคือ ผู้บริโภคมีพฤติกรรมซื้อซ้ำเป็นประจำทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นชา ชาผลไม้ กาแฟ น้ำผลไม้ ไอศครีม รวมถึงเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ส่งผลให้ร้านนั้นมีกระแสรายได้หมุนเวียนสม่ำเสมอมากกว่าธุรกิจอาหารบางประเภท อีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนสำคัญคือกระแสบริโภครักสุขภาพนั้นช่วยเปิดตลาดใหม่และเพิ่มมูลค่าสินค้าได้อย่างชัดเจน ผู้บริโภคนั้นหันมามองหาเครื่องดื่มแบบ low sugar โปรตีน วิตามิน cold press หรือ functional drinks มากขึ้น แตกต่างจากชานมไข่มุกแบบดั้งเดิมทำให้แบรนด์ที่ปรับสูตรและวางตำแหน่งสินค้าได้ดี สามารถสร้างฐานลูกค้าใหม่โดยไม่ต้องแข่งราคาแต่เพียงอย่างเดียว ในมุมมองของผู้เริ่มต้นธุรกิจนะครับ เครื่องดื่มและไอศครีมถือเป็น Franchise ที่เข้าถึงง่าย ใช้เงินลงทุนเริ่มต้นไม่สูง ใช้พื้นที่ขนาดเล็กบริหารจัดการง่าย และมีโอกาสคืนทุนเร็ว เมื่อเทียบกับธุรกิจร้านอาหารขนาดใหญ่ ขณะเดียวกันต้องยอมรับว่าไอศครีมนั้นยังเป็นสินค้าที่สอดรับกับสภาพอากาศของไทย โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนที่มีความต้องการสูง ไอศครีมโฮมเมด ไอศครีมผลไม้แท้ หรือป๊อปซิเคิลสุขภาพกลายเป็นสินค้าที่ขายง่าย ตอบโจทย์ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ช่วยสร้างยอดขายเสริมและเพิ่ม ticket size ต่อบิลได้ดี ด้วยเหตุนี้ธุรกิจเครื่องดื่มและไอศครีมจึงยังคงเป็นหนึ่งในกลุ่ม Franchise ดาวเด่นที่สามารถสร้างรายได้ต่อเนื่องและมีศักยภาพในการขยายสาขาได้มาก โดยเฉพาะแบรนด์ที่มีจุดต่างชัดเจน ควบคุมต้นทุนได้ดี และเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคยุคใหม่
ตัวอย่างเช่น วาวาชาเฟช ลามายอนคอฟฟี่ ออบรับเบิลที เอชเจเฟสมิลปังหยานมสด ติดนม ลองแล้วจะติดใจ ไอชา ยูฮูหวานเย็น เดรี่ชา อาคิตะชานมไข่มุก เดอะแบ็กดราก้อน นิกิชานมไข่มุก
3. ธุรกิจการแพทย์และดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วย Healthcare and Senior Care Franchise Business ธุรกิจการแพทย์และการดูแลผู้สูงอายุนั้นกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในไทยนะครับ เนื่องจากประเทศไทยนั้นกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเต็มรูปแบบจำนวนผู้สูงอายุนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ความต้องการบริการดูแลผู้สูงอายุนั้นเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่คนรุ่นใหม่นั้นไม่มีเวลาและขาดความเชี่ยวชาญในการดูแล ส่งผลให้ต้องพึ่งพาบริการมืออาชีพจากภายนอก เช่น ผู้ดูแลรายชั่วโมงหรือช่วงระยะเวลา ศูนย์ดูแล Day Care ศูนย์พักฟื้นหลังผ่าตัด และคลินิกเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครอบครัวไทยที่มีขนาดเล็กลง และแนวโน้มที่พ่อแม่มักอาศัยอยู่คนละบ้านกับลูกทำให้บริการดูแลผู้สูงวัยนั้นกลายเป็นความจำเป็นมากกว่าทางเลือก บุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญและเป็นที่ต้องการในอนาคต เช่น พยาบาล นักกายภาพบำบัด หรือผู้ดูแลที่ผ่านการฝึกอบรมมาอย่างเป็นระบบ ในมุมของธุรกิจโมเดลที่มีมาตรฐานสูงและควบคุมคุณภาพได้ มีโอกาสเติบโตอย่างโดดเด่น โดยเฉพาะในรูปแบบ Franchise ซึ่งสามารถกำหนดมาตรฐานได้ตั้งแต่การคัดเลือก การฝึกอบรมดูแล ขั้นตอนการให้บริการ การติดตามผล ไปจนถึงการประเมินสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นผมจึงมองว่าธุรกิจการแพทย์และการดูแลผู้สูงอายุเป็นหนึ่งในกลุ่ม Franchise ที่มีศักยภาพการเติบโตสูง มีความต้องการใช้บริการอย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสขยายสาขาได้ในระยะยาว โดยเฉพาะในปี 2569 และหลังจากนั้นอีกหลายปี
ตัวอย่างเช่น บ้านธรรมชาติ by Cherry Home คลินิกกายภาพ Cherry Home ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ โฮมแคร์พิบาล
4. ธุรกิจบริการความงามและสปา Beauty and Spa Franchise Business ธุรกิจบริการความงามและสปาในไทยนั้นมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากผู้บริโภคนั้นให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองมากขึ้น มองว่าการลงทุนด้านความงามนั้นเป็นการลงทุนในตัวเอง ไม่ใช่ความฟุ่มเฟือยเหมือนในอดีต ตลาดความงามไทยจึงใหญ่ติดอันดับต้นๆของเอเชีย ด้วยบริการที่หลากหลาย เช่น เลเซอร์ สกินแคร์ นวดหน้า สปาผิว และถือว่าเป็นการบริการที่ต้องกลับมาใช้ซ้ำอย่างสม่ำเสมอ ทำให้รายได้ต่อสาขานั้นมีความมั่นคงและ Franchise สามารถอยู่รอดได้ง่าย ในมุมของนักลงทุนโมเดลธุรกิจ Franchise ความงามนั้นยังตอบโจทย์นักลงทุนยุคใหม่ได้ดี เพราะไม่ต้องใช้พื้นที่ขนาดใหญ่ ขนาดของร้านเพียง 2-3 ห้องก็สามารถเริ่มต้นได้ เทรนด์ความงามที่เผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok และ IG ยิ่งช่วยกระตุ้นความต้องการทดลองผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันเทคโนโลยีอุปกรณ์ด้านความงามนั้นมีราคาถูกลงและเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ทำให้การเปิดร้านในรูปแบบ Franchise นั้นสะดวกและคุ้มค่ามากกว่าการเปิดคลินิกเต็มรูปแบบในอดีต
ตัวอย่างเช่น ศูนย์รักษาสิวเดอร์มิเนต ร้านนวดสปาโอจิซัง
5. ธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง Pet Franchise Business ธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงในไทยนั้นกำลังเติบโตต่อเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงและแนวคิดของผู้เลี้ยง จากเดิมที่มองตัวเองเป็นเพียง Pet Owner สู่การเป็น Pet Parent ทำให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงยอมใช้จ่ายมากขึ้น ทั้งค่าอาหาร อาบน้ำ ตัดขน การรักษาสุขภาพสัตว์เลี้ยง อีกทั้งจำนวนสัตว์เลี้ยงในเมืองนั้นเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะคอนโด อพาร์ตเมนต์ และบ้านเดี่ยว ส่งผลให้ความต้องการบริการที่ใกล้บ้านและเข้าถึงง่ายนั้นเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้ค่าใช้จ่ายต่อหัวของสัตว์เลี้ยงนั้นมีแนวโน้มสูงขึ้นนะครับ เฉลี่ยปีละ 10,000 ถึง 15,000 บาทต่อสัตว์เลี้ยง สะท้อนให้เห็นถึงกำลังซื้อและความเต็มใจจ่ายของผู้บริโภค ซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของตลาด Pet Business นั้นยังมีคู่แข่งแบรนด์ใหญ่ในระบบ Franchise ไม่มาก เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการเข้ามาต่อยอดด้วยการสร้างมาตรฐานการให้บริการที่ชัดเจน เช่น ระบบ grooming ระบบโรงแรม และระบบสุขอนามัย อีกทั้งสัตว์เลี้ยงนั้นต้องได้รับการดูแลต่อเนื่องทุกเดือน ทำให้ธุรกิจนั้นสามารถสร้างรายได้ประจำหรือ recurring income ที่สม่ำเสมอและยั่งยืน
ตัวอย่างเช่น ธุรกิจร้านอาบน้ำตัดขน โรงแรมสัตว์เลี้ยง คลินิกสัตว์ หรือเพทช็อปเฉพาะทาง
10 เทรนด์ Franchise มาแรงในสหรัฐอเมริกา ปี 2569 เพื่อให้เห็นภาพธุรกิจ Franchise ในระดับโลกอย่างชัดเจนนะครับ การนำ Franchise ไทยมาเปรียบเทียบกับธุรกิจ Franchise ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเป็นประเทศต้นแบบของระบบ Franchise จะช่วยเราเข้าใจได้ว่าแนวโน้มใดไปในทิศทางเดียวกัน และแนวโน้มใดที่แตกต่างตามบริบทของแต่ละประเทศ จากข้อมูลของอุตสาหกรรม Franchise ในสหรัฐอเมริกา พบว่ายังคงขยายตัวและเติบโตอย่างแข็งแกร่ง แม้เศรษฐกิจจะเผชิญแรงกดดันจากภาวะเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับสูง สะท้อนให้เห็นว่าระบบ Franchise นั้นสามารถรับมือกับความผันผวนทางเศรษฐกิจได้ดีกว่าธุรกิจทั่วไป รายงานจาก International Franchise Association หรือ IFA ซึ่งจัดทำร่วมกับ FRANdata ระบุว่าในปี 2567 นั้นธุรกิจแฟรนไชส์ในสหรัฐเติบโต 2.2% และคาดว่าจะขยายตัวเพิ่มขึ้นเป็น 2.4% ในปี 2568 ตัวเลขดังกล่าวชี้เห็นถึงความมั่นใจเชื่อมั่นของนักลงทุนและผู้บริโภคที่ยังมองว่าแฟรนไชส์นั้นเป็นโมเดลธุรกิจที่มีมาตรฐาน มีระบบสนับสนุน และมีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้อย่างสม่ำเสมอ อีกหนึ่งปัจจัยคือจำนวนสาขาแฟรนไชส์ที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง โดยคาดว่าสิ้นปี 2568 นั้นจะมีการเปิดสาขาใหม่มากกว่า 20,000 สาขา ทำให้จำนวนสาขาแฟรนไชส์รวมทั่วประเทศสหรัฐอเมริกานั้นแตะ 851,000 สาขา ซึ่งถือเป็นระดับสูงสุดครั้งหนึ่งในรอบหลายปี สะท้อนให้เห็นถึงพลังของการขยายธุรกิจผ่านระบบแฟรนไชส์อย่างแท้จริง ด้านการจ้างงานธุรกิจแฟรนไชส์ในสหรัฐนั้นยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์สำคัญของตลาดแรงงาน โดยคาดว่าจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นอีกกว่า 210,000 ตำแหน่ง ส่งผลให้แรงงานในภาคแฟรนไชส์นั้นรวมกันเกือบ 9 ล้านคน แสดงให้เห็นว่าธุรกิจแฟรนไชส์นั้นไม่ได้เป็นเพียงโมเดลธุรกิจ แต่เป็นโครงสร้างเศรษฐกิจที่ช่วยพยุงและกระจายรายได้ในวงกว้าง เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศไทยจะพบว่าแนวโน้มแกนหลักของแฟรนไชส์นั้นมีความคล้ายคลึงกันนะครับ คือเน้นธุรกิจที่การใช้ซ้ำสูงความจำเป็นในชีวิตประจำวัน และมีระบบที่ถอดแบบได้ เช่น อาหาร เครื่องดื่ม สุขภาพ ความงาม และบริการ แต่ความแตกต่างสำคัญนั้นอยู่ที่แฟรนไชส์ในสหรัฐนั้นเติบโตบนฐานของระบบและความยั่งยืนระยะยาว ในขณะที่ธุรกิจแฟรนไชส์ไทยนั้นยังอยู่ในช่วงของการเร่งขยายตลาด การสร้างแบรนด์ และการพิสูจน์โมเดลธุรกิจ ก็พูดง่ายๆว่าแฟรนไชส์อเมริกาคือภาพของตลาดที่สุกงอม ส่วนแฟรนไชส์ไทยคือตลาดที่ยังมีพื้นที่เติบโตสูง หากสามารถพัฒนาระบบมาตรฐานและการดูแลแฟรนไชส์ซีให้แข็งแรงขึ้น ก็มีศักยภาพที่จะก้าวไปสู่การเติบโตอย่างมั่นคงในระยะยาวเช่นเดียวกัน สำหรับปี 2569 เว็บไซต์ Entrepreneur รายงานว่ามี 10 หมวดธุรกิจแฟรนไชส์ในอเมริกาที่เติบโตโดดเด่นที่สุดได้แก่
1. อาหารเอเชีย ความนิยมในอาหารเอเชียเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทั่วสหรัฐ โดยเฉพาะอาหารที่ตอบโจทย์สุขภาพ เช่น ซูชิ ราเมง เกาหลี ญี่ปุ่น เวียดนาม จีน และอาหารเอเชียร่วมสมัย ผู้บริโภคมีแนวโน้มเปิดรับอาหารนานาชาติมากขึ้น ตามกระแสโลกาภิวัตน์ และมองว่าอาหารเอเชียมีความหลากหลาย รสชาติอร่อย และดีต่อสุขภาพ นอกจากนี้ธุรกิจร้านอาหารเอเชียจำนวนมาก มีโมเดลแฟรนไชส์ครัวขนาดเล็ก ร้านเทคเอาท์และระบบบริการรวดเร็ว ทำให้ต้นทุนและความเสี่ยงต่ำกว่าร้านอาหารเต็มรูปแบบ 2. เครื่องดื่ม ตลาดเครื่องดื่มในสหรัฐเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเครื่องดื่มในกลุ่มชา กาแฟ เครื่องดื่มสุขภาพ และชาผลไม้สไตล์เอเชีย จุดแข็งของกลุ่มนี้คือ ผู้บริโภคมีพฤติกรรมการซื้อแบบซื้อต่อเนื่องเป็นประจำ ขณะที่การลงทุนเปิดร้านแฟรนไชส์ที่ใช้พื้นที่ไม่มาก ทำให้ต้นทุนเริ่มต้นต่ำ และยังสามารถให้บริการสั่งออนไลน์หรือ Drive Thru ได้ดี ยิ่งกระแสรักสุขภาพในสหรัฐจึงมีส่วนช่วยผลักดันเครื่องดื่มประเภท Low Sugar และ Functional Drinks เติบโตมากขึ้น 3. ธุรกิจบริการ ผู้ประกอบการและบริษัทขนาดเล็กจำนวนมากต้องการใช้บริการ outsource เช่น การตลาดดิจิทัล บัญชี บริหารสำนักงาน IT และบริการที่เกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎหมาย ยิ่งธุรกิจรายย่อยและธุรกิจออนไลน์มีการเติบโต จึงทำให้มีความต้องการใช้บริการสนับสนุนที่มีประสิทธิภาพสูงสุด แฟรนไชส์ในหมวดนี้มักใช้เงินลงทุนไม่สูง และมีรายได้สม่ำเสมอจากลูกค้าประจำ 4. การศึกษาและกิจกรรมพัฒนาเด็ก แม้ในประเทศไทยธุรกิจด้านการศึกษาอยู่ในภาวะวิกฤต เพราะเด็กเกิดน้อยลง แต่ในสหรัฐอเมริกา พ่อแม่ชาวอเมริกันเพิ่มการลงทุนด้านการศึกษาและเสริมทักษะให้กับเด็กอย่างต่อเนื่อง โดยให้ความสำคัญกับทักษะด้าน ภาษาศิลปะ และกิจกรรมเสริมสร้างความมั่นใจ ธุรกิจการศึกษาสำหรับเด็กจึงได้รับความนิยม และสอดคล้องกับความคาดหวังของครอบครัวรุ่นใหม่ นอกจากนี้ยังถูกมองว่าเป็นธุรกิจที่ทนทานต่อภาวะเศรษฐกิจ เนื่องจากผู้ปกครองมักไม่ลดค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา 5. สุขภาพและความเป็นอยู่ แนวโน้มดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน และการให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตยังคงเป็นกระแสใหญ่ในสหรัฐ ผู้บริโภคมองหาบริการด้านฟิตเนสแบบเฉพาะทาง คลินิกสุขภาพ สปาเพื่อสุขภาพ คลินิกดูแลน้ำหนัก และบริการที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพทางจิตและการผ่อนคลาย แฟรนไชส์ในกลุ่มนี้เติบโต เพราะตอบโจทย์ความต้องการในระยะยาวของประชากรทั้งวัยทำงานและผู้สูงอายุ 6. บริการกำจัดขยะและเช่าถังขยะ แฟรนไชส์ในกลุ่มนี้ต้องยอมรับว่าเติบโตเร็ว เพราะความต้องการใช้บริการกำจัดขยะและของใช้เก่าจากเจ้าของบ้านเพิ่มขึ้นอย่างมาก ปัจจุบันสำคัญคือการขยายตัวของตลาดอสังหาริมทรัพย์ การรีโนเวทบ้าน และความนิยมในการซ่อมแซมภายในบ้าน นอกจากนี้ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ที่ผู้บริโภคต้องการพื้นที่จัดเก็บและที่อยู่อาศัยเป็นระเบียบสะอาด จึงทำให้บริการนี้ได้รับความต้องการอย่างต่อเนื่อง 7. การดูแลส่วนบุคคล ธุรกิจแฟรนไชส์ด้านเสริมสวยสปา เล็บ สกินแคร์ และซาลอนในรูปแบบใหม่ในสหรัฐอเมริกา มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพราะผู้บริโภคให้ความสำคัญกับ self-care และภาพลักษณ์ส่วนตัว ขณะเดียวกันธุรกิจบางรูปแบบ เช่น ซาลอนสูทยังช่วยจ้างงานให้ช่างเสริมสวยอิสระ ซึ่งตอบโจทย์ตลาดแรงงานแบบฟรีแลนซ์ที่กำลังเติบโต การเติบโตของแฟรนไชส์กลุ่มนี้จึงมาจากทั้งฝั่งผู้บริโภคที่ต้องการดูแลตัวเอง และกลุ่มผู้ประกอบการอาชีพอิสระ 8. สัตว์เลี้ยง ผู้บริโภคสหรัฐมองสัตว์เลี้ยงเป็นสมาชิกในครอบครัว ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายด้านการดูแลสัตว์เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ทั้งการอาบน้ำ ตัดขน ฝากเลี้ยง โรงแรมสัตว์เลี้ยง การฝึกสัตว์ รวมถึงบริการสุขภาพสัตว์เลี้ยง การเติบโตของแฟรนไชส์กลุ่มนี้มั่นคง ไม่ผันผวนตามภาวะเศรษฐกิจ และมีอัตราการใช้จ่ายต่อหัวสูงขึ้นทุกปี ทำให้เป็นหนึ่งในแฟรนไชส์ที่นักลงทุนให้ความสนใจมากที่สุด 9. กิจกรรมสันทนาการ ความต้องการหากิจกรรมผ่อนคลาย นันทนาการ และการออกกำลังกายเพิ่มสูงขึ้น หลังจากช่วงเวลาที่ผู้คนใช้ชีวิตอยู่บ้านเป็นเวลานาน ธุรกิจแนว Recreation เช่น ฟิตเนส จึงเติบโตได้ดี จุดเด่นคือเป็นธุรกิจที่สร้างประสบการณ์และสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าทำให้มีฐานลูกค้าประจำสูง 10. การฟื้นฟูซ่อมแซม ธุรกิจบริการฟื้นฟูและซ่อมแซม เช่น ซ่อมแซมบ้านหลังเกิดน้ำท่วม ไฟไหม้ เชื้อรา หรือความเสียหายต่างๆ ได้รับความต้องการสูงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากบ้านและอาคารต้องการบริการบำรุงรักษาสม่ำเสมอ รวมทั้งเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วที่เกิดขึ้นในสหรัฐ ยังผลักดันให้แฟรนไชส์บริการซ่อมแซมเป็นหนึ่งในธุรกิจที่มีความต้องการสูงและเติบโตอย่างสม่ำเสมอในอเมริกา
กลุ่มธุรกิจแฟรนไชส์ไทยที่มีโอกาสเติบโตลดลงหรือชะลอตัวในปี 2569
1. ร้านอาหารบริการเต็มรูปแบบมักมีต้นทุนคงที่สูง คืนทุนช้าและตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่ได้ยาก ร้านอาหารขนาดใหญ่ ร้านบุฟเฟ่ทั่วไป ร้านสไตล์ดั้งเดิมที่ไม่ได้มีคอนเซปต์ที่แตกต่าง ปัจจัยชะลอ ค่าเช่าพื้นที่สูง ค่าแรง ผู้บริโภคชอบคุ้มค่าและสะดวก 2. ร้านอาหาร segment เฉพาะที่อิ่มตัว เคยแข็งแกร่งในอดีต แต่ตลาดมีจำนวนมาก และแข่งขันอย่างรุนแรง ร้านหม่าล่า ชาบูทั่วไป ร้านปิ้งย่าง บุฟเฟ่ราคาเดียว ปัจจัยชะลอ ตลาดอิ่มตัว วัตถุดิบผันผวน ต้นทุนแรงงานสูง 3. บริการรับส่งพัสดุและธุรกิจโลจิสติกเล็ก เป็นธุรกิจบริการที่โดน disruption จากโมเดลใหม่ Drop off ร้านรวบรวมพัสดุ ร้านงานพิมพ์ที่พึ่งพิงพัสดุ ปัจจัยชะลอ ผู้ให้บริการรายใหญ่เข้มแข็ง แข่งขันราคา ผู้ใช้บริการเลือกบริการถึงบ้าน 4. แฟรนไชส์การศึกษาดั้งเดิม ได้รับผลกระทบจากเทคโนโลยีและการเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้เรียน โรงเรียนกวดวิชา สถาบันภาษา คอร์สติวเข้มแบบออฟไลน์ ปัจจัยชะลอ จำนวนสถาบันล้น เด็กเกิดน้อย แพลตฟอร์มออนไลน์และ AI Tutor 5. ร้านค้าปลีก ร้านสะดวกซื้อในชุมชน เผชิญการแข่งขันกับระบบ supply chain และมาตรฐานจากร้านใหญ่ ร้านโชห่วยที่แปลงเป็นแฟรนไชส์ ร้านสะดวกซื้อรายเล็ก ปัจจัยชะลอ ระบบสต็อกของรายใหญ่ โปรโมชั่น ประสิทธิภาพบริหาร ทั้งนี้มีข้อสังเกตเชิงกลยุทธ์ดังนี้ 1. ธุรกิจที่มีต้นทุนคงที่สูงและคืนทุนช้า มีโอกาสชะลอมากที่สุด 2. ธุรกิจที่ถูกทดแทนด้วยเทคโนโลยีหรือโมเดลใหม่ เสี่ยงที่การเติบโตจะลดลง 3. ธุรกิจที่มีการแข่งขันสูง แต่ไม่มีการสร้างคอนเซปต์ที่แตกต่าง หรือ differentiation เป็นตัวเร่งให้การเติบโตลดลง
สรุปภาพรวมแฟรนไชส์ในไทยปี 2569 ผมมองว่าปี 2569 นั้นคือปีแห่งการคัดกรองตัวจริงเสียงจริงของตลาดแฟรนไชส์ไทย เพราะไม่ใช่ทุกแบรนด์นั้นจะอยู่รอด และไม่ใช่แค่มีชื่อก็ขายแฟรนไชส์ได้อีกต่อไปนะครับ ผู้บริโภคเลือกใช้บริการร้านสาขาแฟรนไชส์จากความน่าเชื่อถือ มาตรฐาน สะอาด ปลอดภัย และความสม่ำเสมอในทุกๆสาขา ขณะที่นักลงทุนนั้นก็เลือกจากชุดคำถามที่ไม่ต่างกันนะครับ โดยเพิ่มว่าทำแล้วคืนทุนเมื่อไหร่กำไรตอนไหน แฟรนไชส์ที่ยังมีโอกาสเติบโตสูงคือ Product Franchise ที่เป็นโมเดลธุรกิจขนาดเล็ก แต่มีระบบบริหารจัดการหลังบ้านที่ได้มาตรฐาน เช่น แฟรนไชส์อาหารเครื่องดื่ม ในขณะเดียวกันกลุ่ม Mixed Format Franchise นั้นก็ถือว่าสร้างการเติบโตได้ เรื่อยๆ เน้นการคืนทุนในระยะยาว ทั้งนี้ต้องขอบอกว่าโอกาสจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเจ้าของแบรนด์บริหารต้นทุนเป็น สร้างความแตกต่างได้ และมีจุดยืนชัดในตลาด ต้องบอกว่าในสมรภูมิแฟรนไชส์ยุคใหม่ ผู้ชนะไม่ใช่แบรนด์ที่ราคาถูกที่สุด ไม่ใช่แบรนด์ที่เปิดสาขาเร็วที่สุด แต่คือแบรนด์ที่เข้าใจตลาดลึก วางระบบเป็น และพาแฟรนไชส์ซีสร้างผลกำไรได้จริง จนบอกต่อและเปิดสาขาของตัวเองลำดับที่ 2 3 4 ไปเรื่อยๆ ทั้งนี้ปี 2569 นั้นจะไม่ใจดีกับแบรนด์ที่ระบบไม่พร้อม ไม่ใจดีกับแฟรนไชส์ซีที่บริหารไม่เป็น และไม่เหลือพื้นที่ให้ธุรกิจที่พึ่งพาแต่สงครามราคา ดังนั้นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ต้องยกระดับความเป็นมืออาชีพให้มากกว่าที่เคย แล้วสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ได้ชมคลิปนี้แล้วครับ อยากทำธุรกิจของตัวเองเข้าสู่ระบบแฟรนไชส์ไหม หากสนใจทักไลน์ ID @thaifranchise หรือท่านใดมีประสบการณ์อยากแชร์ คอมเมนต์กันมาได้เยอะๆเลยนะครับ เพราะผมและทีมงานอ่านทุกเมนต์ครับ
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187